อันนี้ไส้ข่าอ่อน นี่ค่ะ ลักษณะเป็นอย่างนี้ ไส้ข่าอ่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากินข้าวกับนี่เลย น้ำพริกปลาร้าค่ะ แล้วก็มีผักนะคะ มีมะม่วงด้วยนี่มะม่วงเบา แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็มีผักกุ่มดองค่ะ ไม่ใช่ผักหนามนะ บางคนบอกผักกุ่มกับผักหนามอันเดียวกันหรือเปล่าคนละอันกันนะคะ แล้วก็มีลูกเนียงดอง มีลูกเนียงสด แล้วก็มีปลาล่องหนทอดนะคะ แล้วก็มีซุปเขาเรียกอะไรอะซุปไส้อันเนี้ยไส้ขาค่ะทุกคน อร่อยมาก แล้วก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะคะ ลูกผักหวานป่าค่ะ แล้วก็มีขิงอ่อนค่ะ เอ้ยขิงปะเออขิงอ่อนค่ะนี่ขิงอ่อนๆเลย คลิปที่แล้วมินก็กินไปแล้วนะคะ นี่เลย เดี๋ยวไปกินกันเลยข้าวสวยร้อนๆค่ะ นี่เลย กินกับน้ำพริกปลาร้าค่ะ ของแก้มยุ้ยน้ำพริกตำมือโคตรเผ็ดนะคะ ทุกคนของเขาเผ็ดจริงรับประกันเลย คือแบบเผ็ดแล้วก็อร่อยค่ะ เป็นแบบรสชาติบ้านๆอร่อยมาก นี่เลย ก้อนหนึ่งกินกับมะม่วงน่าจะอร่อยอะน้ำพริกปลาร้าแบบเนี้ยหอมมากทุกคนไหนลองกินกับมะม่วงสิมะม่วงเบา กรอบมาก แช่น้ำเย็นมา อร่อยอ่ะ ยิ่งกินก็อร่อย กินกับผักดองก็น่าจะแซ่บใครอยากกินนะคะ สั่งได้ในตะกร้าเลยค่ะทุกคน ปลาล่องหนเนี่ยก็ของ แต่ไม่ได้มีตลอดนะ มีแค่เป็นช่วงฤดูค่ะ น้ำพริกของเขานะคะ ไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียค่ะ คือได้มาต้องแช่ตู้เย็นเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียไง ทำแบบบ้านๆเลยอะ ลูกเนียงดอง เผ็ด กินไปนี้ได้กลิ่นของความแบบกินคู่กับไส้กรอกอะ ไส้ข่าอร่อยมาก ซุปไส้ข่าค่ะ เนี่ย เข้ากันมาก กินกับผักกุ่มดอง ผักเสี้ยนดองอะไรเงี้ย โอ้ย เผ็ด คำเตือน ใครไม่กินเผ็ด ใส่นิดเดียวนะ อย่าใส่เยอะมันมิ้น อร่อยมาก ผักกุ่มนี่สวยมาก ผักเยอะไม่รู้จะกินอันไหนก่อน ผักหวาน ลูกผักหวานป่าเนี่ย มีทั้งอ่อนแล้วก็แก่นะคะ ถ้าแก่มิ้นก็จะกินไส้ข้างในมัน ใครอยากกินน้ำพริกนะคะ ในเพจนะคะ ไปสั่งได้เลยค่ะ แก้มยุ้ยน้ำพริกตามมือโคตรเผ็ดค่ะ ไปจัดกันเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก รับประกันค่ะ เผื่อใครสั่งไม่เป็นนะคะ มีเบอร์โทรด้วยค่ะ 09974528009 นะคะ ไปจัดกันนะคะ กินกับลูกเนียงดองก็อร่อย หน่อไม้ฝรั่งอวบมาก พริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้ากินกับมะม่วงอร่อยมาก เข้ากันสุดๆเลย มิ้นเห็นเจ้าของแบรนด์อ่ะเขาเอามะม่วงสับใส่ค่ะ อร่อยมาก กินกับมะม่วงคือเข้ากันมากเลยค่ะ ขิงอ่อนอร่อยมาก ทั้งขิงทั้งข่าเลยค่ะมิ้นกินวันนี้ อันนี้ไส้ข่าอ่อน นี่ค่ะ ลักษณะเป็นอย่างนี้ ไส้ข่าอ่อน โอ้ยเผ็ด อร่อยมากเลยกินกับปลา ผักก็หลากหลายเหลือเกิน ที่มิ้นกินนะคะ ขนาด 300 กรัมค่ะ ของเขามีหลายขนาดนะคะ ของเขามีหลายขนาด อันนี้ของมิ้น 300 กรัมค่ะ โอ้ยเผ็ด โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ก็ใครอยากกินก็มิ้นทิ้งพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จะลาทีไรนะ สะดุดทุกทีมิ้นอะ